ขอ น้ำเปล่าได้ไหมครับพี่ ขอบคุณครับ
อืม เพื่อนๆจะต้องหิวแน่ๆ
อืม
เพราะว่าผมได้กินจากมือสารวัตรเอ้ยมือพี่ไบร์ทเลยนะเนี่ย
เออมีไทม์มีโรสแมรี่อะไรสักอย่างเป็นเป็นแบบ mix herb แล้วก็มีปาปริก้าเราใส่อะไรบ้าง
ฮะนี่ถามผมเหรอ
เออถามเราอ่ะก็ไงก็พี่ต้องทำสองชุดไงพี่ต้องทำให้เรากินได้ไง
อ๋อ อ๋อ ไม่พี่ดูนี่วิปครีม
ใส่ อ่าแล้วแล้วเมื่อกี้ที่ที่กูไล่ถามมาคือไม่ตอบ
วิปครีมอุ้ย อะไรนะพี่ถามอะไรบ้างนะ
ไม่
เอานี่พี่เอาไปเอาเป็นเอาเป็นน้ำผึ้งกับ
ไม่นึกว่ากูคุยกับใคร อ๋อน้ำผึ้งมี
เออน้ำผึ้งดีกว่า
ซอสพริกซอสมะเขือเทศเอาไหม
กินเข้าไปอีก
เอ้ย โหจังวะ หวานปากเลย
เนาะผมอิ่มละ
อืม
พี่ลองตอบคอมเมนต์หน่อยสิว่าเขาว่ายังไงกันบ้าง
อย่างนี้สั่งกูแล้วดิ
<laughs>
ได้ครับได้ครับพี่
ผัดกันสั่งไง
ได้ครับพี่
ช่วยกันไง